สวัสดีค่ะพบกับจี้เพ็กอีกแล้วนะคะสองแม่ลูกเข้าครัว วันนี้จะทำเมนูปลาอีกนะคะ ทำปลาคั่วตะไคร้นะง่ายๆนะ เมนูปลาวันนี้เนี่ย นี่ก็เช่นเคยนะคะปลามงเห็นไหมช้า
ปลามงนี่ภาคกลางเขาเรียกว่าปลากระมงนะแต่ว่า คุณหนุ่มไม่แน่ใจว่า มันมีหรือเปล่าในทะเลทางฝั่งนู้นนะ แต่ถ้าทางฝั่งอันดามันเนี่ยมันจะมีปลาเขาเรียกปลามง
มันสดมากโล 200 วันนี้
ชื่อเต็มมันคือปลากระมงนะ
โล200นะแต่มันสดน่ากิน
จี้เพ็กชอบเอามาทำกับข้าวแล้วก็จะมีแฟนๆจะถามมาทุกครั้งนะ
<laughs> อร่อย เนี่ยเราเอาแต่ละบ้องอย่าให้มันบางเกินไปอาหารทำอาหาร เป็นชิ้นๆอีก เราจะมาทำคั่วตะไคร้กิน นี่หั่นขนาดนี้หั่นให้ชิ้น ไม่เล็กเกินไปนะ
หั่นเต๋ายักษ์
ฮะ
หั่นเป็นเต๋ายักษ์
อร่อยทำอย่างเนี้ยแต่เล็กเกินไปเดี๋ยวเราคั่วมันจะหลุดออกมาเหลือชิ้นเล็กๆไม่ได้ มันอร่อยนะกินแล้วมัน ทำแบบนี้มันไม่เลี่ยน หมูคั่วตะไคร้ไปแล้วเลยต้องมีปลาคั่วตะไคร้อีก ทำข้าวต้มปลาก็อร่อยนะปลาเนี่ย
ปลามงทำอร่อยทุกอย่าง
ทำอะไรก็อร่อย จี้เพ็กชอบกิน พวกปลามงนะ ปลาพงขาวนี่ไม่ค่อยชอบกิน กินปลามงทำง่ายกว่า นี่อันนี้เราเก็บเอาไว้อีกเอาไว้แกงไว้ต้มน้ำซุปอีกกระดูกเนี่ยไว้แกงส้มก็ได้ นะ นี่เก็บขึ้นมาสิ ไว้เนี่ย แค่นี้นะ เสร็จแล้วแค่นี้แล้วก็เครื่องปรุงมันก็มี เนี่ย พริกสด สับให้ละเอียดหน่อยแล้วกระเทียมสับ ตะไคร้หั่นบางๆแล้วนี่แป้งกรอบเอาไว้คลุกกับปลาหน่อยเอาไปทอดนะอันนี้ผง รสดีหน่อยนึง แต่ที่พี่จะใช้น้ำตาลของคุณทัศน์เนี่ยน้ำตาลนี่อร่อยมาก ขนาดนี้เราชิมเล่นๆอย่างเนี้ยนะ มันยังหอมเนี่ย มันหอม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 ไอ้กลิ่นมะพร้าวน้ำหอมอ่ะอร่อยจริงๆมาชงกาแฟก็อร่อย เนี่ยน้ำตาลนี่กินไม่ผิดหวังจริงอร่อย ทำกับข้าวอร่อยทำขนมก็อร่อยชงโดยเฉพาะชงกาแฟนี่อร่อยมาก น้ำตาลนี่ไปสักช้อน เดี๋ยวซอสปรุงรสไปเอาที่นู่น หลังบ้าน ในครัวหัวร้อนซอสปรุงรสมีอยู่แล้วอันนี้เดี๋ยวคลุกให้ดูเลยนะคะ คลุกแป้งกรอบก่อน
แป้งอะไรครับ
นี่ใช้แป้งไอ้เนี่ยฉลากทองนะเป็นแป้งกรอบเรามีอยู่แล้วที่เอามาไว้ทอดนู่นทอดนี่เป็นแป้งกรอบใช้ได้หมดแป้งกรอบใช้ได้ทุกยี่ห้อนะ
กรอบอเนกประสงค์
อันนี้ประสงค์พอดีเรามีแป้งกรอบนี่เราก็ใช้ความสะดวกของเรานะใช้แป้งกรอบนี้ เราอย่าไปละลายน้ำไม่ได้นะต้องคลุกให้เป็นผุนๆอย่างนี้ แล้วก็ไปทอด ทอดพอสุก วิธีทำ ตามมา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  ปลาต้องลองทอดก่อนนะคะ ปลาทอดก่อนนะคะ ไฟเบาๆหน่อย อย่าทอดแรงนะคะต้องทอดไฟเบาๆนะ ทอดแรงไม่ได้เดี๋ยวปลามันไหม้ซะก่อนอีก ปลานี่เราไม่ต้องปรุงรสอะไรนะคะปลาเฉยๆทอดจืดๆไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยไป ตอนที่ไปผัดในตะไคร้เราค่อยปรุงรส ปลานี่ไม่ต้องใส่เกลือลงไปถ้าใส่เกลือไปเดี๋ยวมันเค็มอยู่ในเนื้อ ทอดอยู่เฉยๆนะคะทอดคลุกแป้งแห้งๆเฉยๆทอด ปรุงรสนอกค่ะ ถ้าเราไปคลุกเกลือแล้วนะ ทอดมันจะเค็มลึก พอเรามาปรุงไอ้พวกซอสอะไรพวกนี้ข้างนอกอีก ปรุงไม่ได้เลย ไม่อร่อยเลย มันจะเค็มทั้งนอกทั้งในไง ถึงปลา เพราะฉะนั้นปลานี่เราจะไม่ให้เค็มเลย เอาจืดๆมาก่อน คลุกแต่แป้งกรอบนิดหน่อย เคล็ดลับนะคะ อย่าไปเอาเกลือใส่ลงไปด้วยนะคะ <coughs> คลุกเกลือด้วย เดี๋ยวมันเค็มลึกเสีย ทีนี้เราปรุงนอกไม่ได้อีกนะ กรอบมากนะ ปลาเนี่ย เนี่ยกำลัง ขนาดเนี้ยกำลังดี เปลี่ยนกระทะ เทียมไปเจียวก่อนให้หอม นี่กับพริกสดลงไป ใส่ปลา น้ำตาลปี๊บนิดนึง นิดนึงนะ มากไม่ได้เดี๋ยวมันจะปรุงให้เสร็จก่อน
น้ำนะครับ
จะไม่ต้องปรุงรสชาติก่อนนะ พอแล้ว ตาลนิดหนึ่ง น้ำตาลเล็กนิด ปลาใส่เลยนะคะ ปลาใส่ ตะไคร้ใส่พร้อมปลา คั่วตะไคร้จะต้องให้แห้งนะ อย่าให้มันมีน้ำ แล้วมันจะอร่อย เป็นนั้นว่าเสร็จ น่ากินมากๆเลย มันก็จามได้ด้วย กลิ่นไปถึงหลังบ้าน น่ากินมากมากเลย เป็นนั้นว่าเสร็จนะปลาคั่วตะไคร้ ผักชีน้อยๆ น่ากินไหม สวยวิ่งเลย
ไป
เอาเสร็จแล้วนะคะปลาคั่วตะไคร้ แหมน่ากินจังเลยเนี่ย น่ากินจริงเลย ต้องระวังไม่มีกลางเลยนะ อร่อยจริงนะผมว่า ได้รสชาตินะ เผ็ดนิดๆนะอย่าให้เค็มให้รสกลมก่อน ไม่หวานและไม่เค็ม แล้วก็ให้รสมันพื้นๆอะรสแบบกลมกล่อมนะอย่าให้เค็มมากอย่าให้หวานมาก หอมตะไคร้มีเผ็ดดำนิดๆก็อร่อย รสชาติมัน เคล็ดลับนะเรามาปรุงนอกนี่เค็มอยู่ภายนอกอร่อยเราไม่ให้เค็มลงไปในเนื้อปลาลึกๆถ้าเค็มมากใส่เกลือลงไปมันกินแล้วมันจะไม่อร่อย อร่อยมาก กินดีมากๆเลย แก้เลี่ยนได้จริงๆเลย มันกินหมูกินไก่มันก็เลี่ยนนะ <coughs> มีปลาก็ทำเป็นเมนูปลาอย่างนี้อร่อย กินแล้วไม่เลี่ยน กินแห้งๆอร่อยดี กินดีรับรองไม่ผิดหวังสูตรนี้ เผ็ดนำนิดๆนะคะ ให้เผ็ดนำนิดๆแล้วก็ ความเค็มนี่นะกลมๆเค็มๆนิดไม่ต้องเค็มมาก ความหวานนี่ได้มาจากปลานี่ปลามันอร่อยนะปลามันสด เนื้อปลาอร่อย
คั่วแห้งนะ
คั่วแห้ง คั่วแห้งอร่อยมากเลยเนี่ยอย่าให้แฉะนะคะ ปรุงรสให้ดีเลยเหมือนจี้เพ็กปรุงในกระทะเรียบร้อยพอปลาลงไปกลับสองที ลุกเลยยกเลย เนี่ยได้สัดส่วนหมดเลยพริกเพิกออกมาอยู่ในเนื้อปลาติดอยู่ในเนื้อปลาอร่อยมาก เยี่ยม กินดีมากเลย ทำก็ง่ายเลยนะคะสูตรนี้ทำง่าย ดีกว่าปลานี่เราแกงเรามาผัดเครื่องเราก็เบื่อเรามาทำแบบ คั่วตะไคร้แห้งๆอย่างนี้รสชาตินี่หอมตะไคร้หอมมากๆเลย <coughs> หอมตะไคร้เผ็ดนำนิดๆนะ มีกลิ่น ความเค็มนี่ไม่ต้องพูดถึงเนี่ยอย่าให้เค็มนะคะให้อ่อนเบาๆเราจะอร่อยเนี่ย สุดยอดเลยกินดีกินดีแล้วเด็กๆเห็นแล้วอย่าลืมนะคลิปนี้ทำตามได้นะคะถ้าชอบกันช่วยกันกดไลค์กดแชร์ Subscribe จี้เพ็กด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย